สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่า ชีวิตที่ยืนยาว สุขภาพดี แถมยังทำงานอย่างมีความสุขไปจนอายุ100กว่าปีเนี่ย มันเป็นไปได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำได้จริงครับนายแพทย์ชิเงอากิ ฮิโนฮาระ คุณหมอชาวญี่ปุ่นที่อายุยืนถึง 105 ปีครับ ท่านเกิดปี 1911 นะครับทำงานดูแลคนไข้กว่า 75 ปีที่โรงพยาบาลเซนต์ลุกโตเกียว โห แล้วที่ทึ่งกว่านั้นคือตอนอายุ100ปี ก็ยังเดินทางไปบรรยายปีละเป็นร้อยครั้งเลยครับ วันนี้เราได้ข้อมูลมาจากวิดีโอช่องเกษียณสุขใจ แล้วก็บทความเกี่ยวกับเคล็ดลับของท่านด้วยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่อายุยืนอย่างเดียว แต่คือการใช้ชีวิตที่ยัง active มีพลัง มีคุณภาพทำประโยชน์ได้จนวินาทีสุดท้ายเลย แล้วเคล็ดลับที่ว่าเนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แต่เป็นการปรับวิถีชีวิตง่าย ๆ ที่ท่านทำอย่างสม่ำเสมอมากกว่าค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักการแรกเลยไหมครับ เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย ท่านดูจะให้ความสำคัญมาก เห็นว่าไม่เชื่อเรื่องยาหรือวิตามินเท่าไหร่ แต่เน้นขยับตัวตลอด ไม่ใช้ลิฟต์ เดินขึ้นลงบันไดเอง แม้อายุจะ 90 กว่าแล้วก็ตาม คือไม่ยอมนั่งเฉยๆนานๆเลย แต่ว่าการเคลื่อนไหวที่ว่านี่ไม่ต้องถึงกับออกกำลังกายหนักๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอค่ะ ไม่ใช่ความหนักหน่วงอะไรเลย ท่านก็แนะนำแค่การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ เช่นเดินเล่นรอบๆบ้านบ้าง ลุกขึ้นยืนบ่อยๆ ทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ หรือแค่ยืดเส้นยืดสายตอนดูทีวี การเดินตอนเช้าก็ดีมากๆนะคะ ได้อากาศบริสุทธิ์ได้แดดอ่อนๆด้วย คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกเนี้ยมันช่วยให้เลือดเราหมุนเวียนดีขึ้น ปอดแข็งแรง กล้ามเนื้อก็ไม่ฝ่อลีบไปง่าย ๆนะคะ เป็นการป้องกันภาวะติดเตียงที่ดีที่สุดเลย มันเหมือนกับแนวคิดที่ว่าแบบขยับเท่ากับยังมีพลัง แต่ถ้าหยุดนิ่งก็เท่ากับเริ่มถอยหลังนะคะ การขยับเบาๆ แต่ทำเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะสำคัญมาก
ครับผม นอกจากขยับตัวแล้ว เรื่องอาหารการกินนี้ก็ดูจะเป็นอีกเรื่องที่คุณหมอเคร่งครัดมากๆเลยนะครับ เห็นว่ากินน้อยแล้วก็กินเพื่ออยู่จริง
โอ้โห เรื่องนี้เคร่งครัดแบบน่าทึ่งเลยอะค่ะ คือท่านคุมพลังงานต่อวันไว้ที่ประมาณ 1,300 แคลอรี่เองนะคะ น้อยมากๆ อย่างมื้อเช้านี่มีแค่กาแฟน้ำผลไม้จิ๊ดเดียว แล้วก็น้ำมันมะกอก1ช้อนชา กลางวันยิ่งง่ายไปใหญ่เลยค่ะ นมกล่องเดียวกับคุกกี้ข้าวโอ๊ตสัก2ชิ้น จะมีมื้อเย็นที่ดูเป็นมื้อหน่อย ก็มีผักต้มข้าวสวยนิดหน่อย แล้วก็ปลาอาจจะเป็นปลานึ่งปลาอะไรแบบนี้ เลี่ยงของมันๆ เนื้อวัวเนื้อหมูของหวานของเค็มจัดๆไปเลยค่ะ
โห
1,300 แคลอรี่น้อยมากจริง ๆ นะครับ คนทั่วไปอย่างเราๆนี่จะทำตามไหวเหรอครับ มันจะไม่หิวหรือไม่มีแรงเอาเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแน่นอนว่าการปรับใช้อาจจะต้องดูตามสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่หลักการสำคัญของคุณหมอคือการกินในปริมาณที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่กินตามใจอยากหรือกินแก้เบื่อ ข้อดีคือระบบย่อยอาหารเราไม่ต้องทำงานหนักเกินไป เลือดก็ไม่ข้นหนืด หัวใจก็ทำงานสบายขึ้น ความดันน้ำตาลก็คุมได้ดีขึ้น ผลพลอยได้อีกอย่างคือนอนหลับสบายขึ้นด้วยนะคะ มันสะท้อนแนวคิดที่ว่าควบคุมปากก็คือการควบคุมชีวิตนั่นแหละค่ะ คือเน้นอาหารธรรมชาติมีประโยชน์ แล้วก็ปริมาณที่พอดีจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องความเครียดล่ะครับ ดูเหมือนเป็นอีกอย่างที่ท่านจัดการได้ดีมากเลย
เองว่า เออ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่เก็บมาคิดให้มันรกสมอง ไม่จมกับความคิดลบๆ เพราะมันบั่นทอนพลังใจ ไม่โกรธใครนานๆด้วยค่ะ ท่านเปรียบเหมือนเราถือถ่านไฟร้อนๆไว้เอง มันก็ร้อนมือเราเอง ท่านจะเน้นใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วลืมเวลาลืมเหนื่อยไปเลย แล้วก็อยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดี มีพลังบวกหัวเราะได้ แล้วก็พยายามถอยห่างจากคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือชอบบ่นนะคะ เพราะพลังลบๆพวกนี้มันติดต่อกันได้ง่ายนะคะ
เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ สุขภาพใจกับสุขภาพกายเนี่ยมันเชื่อมกันแบบแยกไม่ออกเลย
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ เคยมีกรณีศึกษาเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่า คนที่ร่างกายอาจจะแข็งแรงมากๆ แต่ถ้าเครียดตลอดเวลาเนี่ยก็มักจะป่วยง่ายกว่าคนที่อาจจะมีโรคประจำตัวบ้าง แต่จิตใจแจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอ ซึ่งคนกลุ่มหลังเนี่ยกลับมีแนวโน้มที่จะอายุยืนยาวกว่าด้วยซ้ำไปค่ะ แนวคิดง่าย ๆ ก็คือ หัวเราะให้เยอะขึ้น คิดเรื่องแย่ๆให้น้อยลง โกรธให้น้อยลง แล้วก็ปล่อยวางให้ไวขึ้น พอใจเราสบายนะคะ ร่างกายมันก็มักจะดีตามไปด้วยค่ะ
ครับผม อีกหลักการหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ท่านไม่เชื่อเรื่องการเกษียณแบบหยุดทำทุกอย่างไปเลย ท่านยังทำงาน เขียนหนังสือ บรรยายให้คำปรึกษา แม้กระทั่งตอนอายุเกิน 100 ปีแล้ว อันนี้น่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ นี่คืออีกหัวใจสำคัญเลยการมีเป้าหมายในชีวิต ท่านเชื่อว่าคนเราไม่ได้แก่เพราะตัวเลขอายุนะคะ แต่เราจะเริ่มแก่จริง ๆ ก็ตอนที่เราหมดไฟ หมดเป้าหมายในชีวิตแล้วต่างหาก การทำงานที่เรารักเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้เรามีเหตุผลที่อยากจะตื่นนอนตอนเช้าเท่านั้นนะคะ แต่การได้ช่วยเหลือคนอื่น มันเติมพลังใจให้เราได้ดีมากๆ แล้วการที่เราได้ใช้สมองคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา ก็เป็นการป้องกันสมองเสื่อมได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะพอเราหยุดใช้เมื่อไหร่เนี่ย สมองก็จะเริ่มนิ่ง ร่างกายก็จะเริ่มเฉา แล้วจิตใจก็จะเริ่มเหงาตามไปด้วยค่ะ
แล้วเป้าหมายที่ว่านี่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ ๆ แบบที่คุณหมอทำไหมครับ เช่น ต้องเขียนหนังสือต้องไปบรรยายอะไรแบบนั้น
ไม่จำเป็นเลยค่ะ เป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันก็มีความหมายมากๆ แล้วนะคะ เช่น ตั้งใจว่าจะดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้ดีๆ จะสอนการบ้านหลานวันนี้ให้เข้าใจ จะอ่านหนังสือเล่มโปรดให้จบ หรือแม้แต่แค่เขียนบันทึกประจำวันง่าย ๆ ขอแค่เรามีอะไรให้เราตั้งใจทำ มีความหมายกับตัวเราเอง มันก็ช่วยหล่อเลี้ยงพลังชีวิตของเราได้แล้วค่ะ เหมือนที่คุณหมอเคยบอกว่า ร่างกายเราอาจจะชราไปตามวัย แต่หัวใจเราเลือกที่จะไม่แก่ตามได้ ทัศนคติเชิงบวกแบบนี้แหละค่ะสำคัญมาก
ฟังดูเหมือนหลักการทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมโยงไปถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ คือเรื่องความเรียบง่ายในการใช้ชีวิต
ถูกต้องเลยค่ะ การใช้ชีวิตเรียบง่ายนี่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยนะคะ ท่านก็ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆ ไม่ได้ตามแฟชั่นอะไร ไม่สะสมของฟุ่มเฟือย ใช้ของเท่าที่จำเป็นจริง ๆ เพราะท่านเชื่อว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการมีวัตถุเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มาจากใจที่รู้จักพอเพียงมากกว่า การที่เราไม่ยึดติดกับวัตถุภายนอกมากเกินไป มันทำให้ใจเราเบาสบาย ไม่วุ่นวาย มีพื้นที่ให้กับความสงบสุขที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ เหมือนกับว่ายิ่งเราแบกของเยอะ ชีวิตเราก็ยิ่งหนัก แต่ถ้าใจเราเบา ชีวิตมันก็จะเบาสบายค่ะ
ฟังดูแล้วเคล็ดลับอายุยืนของคุณหมอฮิโนฮาระนี่ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดดๆเลยนะครับ แต่เป็นการผสมผสานกันของหลายๆ อย่าง ทั้งกายและใจเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือผลลัพธ์ของการมีวินัย ความเรียบง่าย การมีเป้าหมาย และการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อม ๆ กันอย่างสมดุล เป็นวิถีชีวิตที่ท่านเลือกและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมานานมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของพันธุกรรมหรือโชคช่วยอย่างเดียวแน่นอน
ถ้าให้สรุปหลักการสำคัญสำคัญอีกครั้งนะครับ ก็จะมี 1 คือเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ 2 คือกินน้อย กินเพื่ออยู่จริง ๆ ไม่ตามใจปาก 3 คือจัดการความเครียดให้ได้ดี ไม่เก็บเรื่องลบๆไว้กับตัว 4 คือมีเป้าหมายในชีวิตอยู่เสมอ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ และ 5 คือใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอเพียง ใช่ไหมครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า จากหลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มีเป้าหมายเล็กๆ อะไรที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะเติมพลังเติมความหมายให้กับชีวิตของเราเอง ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามละค่ะ